มันล้างไอ้เหี้ย
แล้วล้างก็กลับไปล้างสไลด์ใส่ เกลือ มันคือคนไม่มีแฟนเว้ยที่มันลงอ่ะ ไม่งั้นมันก็ลงแฟนมันไปแล้วตายซะ อืมจริงๆมึงลำ
หาย
แล้วกูแข็งใส่ แล้วกูโดดสวน
สวนสวน
<laughs>
นานแล้ว
โอ้ยฟอเรนโลมว่ะ โอ้โห โอ้ย โดนทุกอย่างบนโลกไปนี้ ตอนนี้ไม่มีคนกันยอนเลย จะมีกันได้แค่แค่เมด สวย เดี๋ยวกูโดดถูมันลิเลน่า โดนกูถูให้
คาราเกีย
หยานละนี่ โอ้โห เออกระตุกกระตุก จบบนพี่บอกไปกัน เฮ้ย
ครบ
<laughs> พิมพ์ไม่เคยถูกเลยไอ้เหี้ยมันใส่ถุงนิ้วมันพิมพ์ยาก เดี๋ยวกูชนยอนก่อนเลยบอกเลย ถ้ายอนโผล่ อย่างเงี้ย เรียบร้อย
อ๋อฟิกเกอร์
คือว่าแล้วไม่ต้องทำอย่างนี้
อ๋อไม่เป็นไร
เอาไอ้หยาน ไอ้เต้น เข้าบูไอ้หยาน
เขาเล่นมาวะ
อือไม่ได้วะ แล้วถ้ากูหน้าด้านแล้วโดดเข้าไปแล้วใครจะทำอะไรกูได้วะฮะ
แต่ อ๋อเหี้ยมันเข้าไปจริงว่ะ
แล้วมึงตีกูดิ
อ๋อ
<laughs> คนเปิดรอดคนตามตาย เหี้ยโดดมาตายเลย ถูโดนกูถูก็ให้เจ็บเจ็บ ตอนนี้ไม่ออกไม่อยากออกกันเลือดเลยไอ้เต้นกูลงมาเดินเปิดแมปนี้ หย่อนมันไม่มีฟิกใช่ปะ อืม ไอเมดมึงมาช้าเกินไปละ
อ่ะพี่เลีย
นี่นะเดี๋ยวกูตอกเดี๋ยวกูคอเคลียร์มันขากลับ
น่าจะอ้อมนะไม่น่าตอนนี้
งั้นกูก็เคลียร์ก่อนเนี่ย และกูสวนไง ตาย
สวย
โอ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
มึงโดนลูกบอลมันเลยเอามึงต่อเลย แล้วเพื่อนกูโดนลำ
เอสไหม
จังหวะนี้ เพนโดดมาครับ และกูโดดมาต่อ <laughs> ไอ้เหี้ยดอกติดกำแพง ลำบ่ได้เอา
ไม่เป็นอีกแผลไอ้สัตว์
เป็นไปได้อย่างไร ฮักคนไทย
เขาได้ป้อมมั้ง
โอเค
เรียกอะไรก็ตามแต่ แพ้
อ๋อ จะแพ้ยังไงก็ช่างแต่ เหตุผลหลักๆคือมึงแพ้ใช่ไหม ไอ้แมนยู
เออ
ยอนเนี่ยเราปล่อยมันนานเกินไปละมันสองตัวแล้วนะ อ้าวเพนโดดมาด้วยเหรอ อยาก
ก็เพนอยู่บนน่ะไอ้เหี้ยทำไงอ่ะ
รอรอกูมานี่แหละ อืม รอกูมาอีกรอบแล้วกัน
ไม่ได้โผล่สักทีหรอกไอ้เหี้ย
ยอนมันฟาร์มยับเลยนะเนี่ย อืม ครึ่งหลอด นั่นแหละจังหวะอย่างนี้แหละแล้วมึงโดดสวนไปข้างหลังไอ้เติ้ลเพราะกูมาแล้ว
มันล้างไอ้เหี้ย
แล้วล้างก็กลับไปล้างสไลด์ใส่ เกลือ อยู่บ้าน เฮ้ย ไปแล้วกู <laughs> ตามไม่ได้หยานหัวร้อนนะนี่หัวร้อนนะนี่ตามไม่ถึงไม่ตายไม่ตาย
เอาจริงเอาจริง
เอาเอากูจะเอามึงสวนนะหยานกูบอกก่อน วายวายไม่ตายวายวาย แล้วมึงแปลงร่างแล้วกูโดดใส่เลยจังหวะนี้
อ๋อ
อ่ะ แล้วแปลงร่างเล่นแล้วโดนเพื่อนกูตอกแล้วกูยกดักอนาคต
จริง
อ้าวน้องยอน
ย้อนย้อนย้อน อ่ะโดนผลัก
กูว่ากูไม่สนใจมึงแล้วนะฟอเรน ลำกูไปครึ่งหลอดเลย แบบกูเดินผ่านฟอเรนมาเลยกูแบบไม่สนใจในสายตา ให้มันลำกู ไอ้บอยไอ้บอยเคยส่งแชทมาบอกว่าคนที่แบบว่าลงรูปหมารูปแมวบ่อยอย่างเงี้ยคือคนเจ้าชู้จริงไหมกูเลยบอกไม่ใช่ไอ้เหี้ย แม่งมันคือคนไม่มีแฟนเว้ยที่มันลงอ่ะ ไม่งั้นมันก็ลงแฟนมันไปแล้วตายซะอีก อืม
อ้าวมั่วมั่ว
มันมาวะ
เฮ้ยยีน่า
แล้วกูเป็นคนออกทางด่วนไงเพื่อนมึงก็รู้อยู่เวลากูฆ่าใครได้อะกูลอยนวล เขาเรียกฆาตกรต่อเนื่องไอ้เหี้ย กูอยากสเกิร์ตอ่ะมึงเข้าใจไหม
อะไรกันต่อเนี่ย กี่ศพแล้ว
ห้าละห้าศพละ ยอนสอง อีกคนนึงฟอเรน เฮ้ยเหี้ยอะไรกูนับยังไงเนี่ยกูฆ่าห้าตัวแล้วทำไมกูนับยอนสองอีกคนนึงฟอเรนวะ
อีกก็อีกคนหนึ่งอะไร
<laughs> นับยังไงวะเนี่ย เฮ้ย
ถ้าเอ
อืมแล้วรอบนี้ภัยพันิตก็แปลว่าลาดมังกรพวกกูไม่ได้ยังไงล่ะ เฮ้ยยอน ผักสวยครับน้องกินเรียบเลยอ่ะ
อู้ ไอเชี่ยมันกลับไม่รอดเลย
<laughs> แล้วโดนเมดด้วยนะ
ไม่ให้ผมไม่ให้เกิดเลยช็อตนี้
ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วก็อยู่ดีแหลมขึ้นมาก็เห็นอยู่ว่าตีมังกรกันอ้าวโถ เก่งจริงมึงลำ
ชิบหาย
แล้วกูแข็งใส่ แล้วกูโดดสวน
สวนสวน
<laughs> กูบอกอยู่ถ้ามึงเก่งมึงก็เข้ามาแค่นั้นแหละ คิดว่าเฟี้ยวเหรอวะฮะ
เออ
ไอ้ยข้างบนเป็นยอนวะ
อย่ามันข้างแล้ว
ข้างบนเป็นยอนวะ อ๋อ เฮ้ยแล้วแปลงร่างยัดหน้าอย่างงี้จังหวะนี้นะครับเขารำชิงมาจงเจียงจงกังกูตัดเลือดไป แล้วน้องยอนนะครับผมเล็งน้องยอนอยู่
เอาเจ็บเจ็บเจ็บ
มีฮิวไหม แหมเราไปต่อนะครับเราไปต่อกันที่หน้าบ้านกันต่อนะครับจังหวะนี้ จะคาบ้านไหมเรามาดูกันนะครับ เราเพื่อนโดดเข้ามังกรดาร์กไปแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันโดดเข้าตากเอาได้ด้วยกัน
เฮ้ยไม่โดนนี่ไงมันไม่มีใครอยู่น้อง
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มี
ทำอะไรน้อง เฮ้ย
มึงมีแข่งมั้ย
แล้วกูยกสวน แล้วมันก็เจ็บหมด ไอ้นี่เปรี้ยว ตายซะ โอ้ เอ้า
ไปย้อนย้อนย้อน
เฮ้ยกู
เขาอยู่ตรงนี้วะ
ช่วยกูไม่โดนกูไม่โดนเรียบร้อย
เรียบร้อย โดนชาตาไปน้องๆ
เฮ้ยเฮ้ยไปฟินิกไป โอ้นิดนึง จบบ้านเลย
เอามันแต่จบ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 
<laughs> เออ มันจะมันจะจบไปก็จบง่ายอย่างวะ
เรียบร้อย
ไอ้เฮ้ยแล้วกูมาตาย
สโนบอลใช่ไหม
มาตายช็อตท้ายโง่เนี่ยนะไอ้สัตว์ skill สองกูมันไม่โดนย้อน กู
ไม่โดดได้ยังไง
กูตายเลย สามปลาอันหลังมัน ถ้าไม่ตายอาจจะได้สอง
เออ